อยู่อดปะเด้เจ้กาลยาเอาไอ้นู้อ่ะชู้อดกันยังไงบ้ไอ้ไอ้เล่นรกี่เยอะเล่นรอดเล่นรอดฮะเด็กเอ๊ปั๊บซิวมารีตักกัเฉยอ่ะผมยังปับซิไม่ใช่นี่หัวขามดจ้าเลี้ยงกันกี่ข่าฮ่าฮ่า่าฮ่าฮ่าฮ่า